ดูอุดหนุนร้านต้มเส้นอีกแล้วนะครับ กับโจ๊กนะครับ
จ้า
น้องคนสวย นะครับ
เรื่อย
อ๋อแล้วจะแกงเสร็จพะนะ
จ้า
อ๋อได้ โจ๊กหมดไปแล้วนะครับ สายแล้วนะครับ
ข้าวเปียกก็เบิดแล้วเอ้ย
อ๋อ
หนูลวกวุ้นเส้นซื่อๆจ้า โจ๊กหมดจ้า
หมดแล้วนะครับ ลูกค้าก็มาถาม ไม่ได้กินนะครับ สาย
เจ้ากินบ่เขาบ่เขาบ่เขาอยากกินโจ๊กฮ้อนๆโอ้ยจะมาจอดนี่บ่
ครับ
เอาไหมเอายัง
นี่แหละ
อันนี้
ต้มเส้นครับ ต้มเส้น
ที่สวยด้วยไข่ก็ยังย่างเลย
ฮะ
ไข่กันเหลือเลยนะ
เออ ต้มเส้นใส่ไอ้ อะไรนะ
นี่อยากกินอันนี้บ่มีบ่เหลือเนาะอันนี้ก็บ่เหลือ
จ้าเบิร์ดคือกันจ้า
ไม่เอาเลยไหมตีน เออ
เอาอันเอาอะไร
ตีนต้องแซ่บ
เอาก็เอา
แทนคะ
ตีนต้องแซ่บ
เอาใช่ไหมคะ
เอา เอาก็เอา <laughs> ตีน แล้วก็ เอาเอาไข่ได้ไหมเอาไข่เทใส่ด้วยได้ไหม
<laughs> แล้วก็จะเฮ็ดแปลกค่ะ
ใส่ด้วยเหรอคะ แล้วแต่นะ
อ่า
<laughs> แล้วแต่ลูกค้า ใส่ใส่ด้วยใช่ไหม
ไข่ด้วยครับ ไข่ด้วย
หมดแล้วจ้ะแม่ แล้วแต่แล้วแต่แกงเส้นค่ะ
เพิ่มไข่นะครับ อ่าฮะ
เป็นแต่แซ่บตัวละเนาะ
โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ปรุงเลยนะครับ
ปรุงเอง